ก็อย่าแล
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูเจโอทู Official นะคะพี่น้อง
เบสไฟข้างละยี่สิบสี่ดอกนะครับสิบสองตัวที่เห็นเป็น double bass
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเวียงนะคะ
ใส่คุ้ม power ตัวละ
มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
power ตัวหนึ่งคุ้มเบสได้แปดดอกนะครับ
สาวน้อยวงหนึ่งค่ะวงใหญ่
แล้วก็กลางแหลมนะครับใช้เครื่องเสียงของชาร์ปนะครับ
อ่าหลังจากที่เจหมูไปตามสาวน้อยและเพื่อนโชว์มาหลายมือพี่น้องเนาะ
คุ้ม เครื่องเสียง mix เสียงโดยพี่มดนะครับพูดหลุดรอๆนางหัวยุ่มยุ่มอยู่บุญ
อันนี้เพิ่นก็บอกมีงาน แล้วก็มือนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสาวน้อย
ยิ้มอยู่เมื่อคืนจะเขียดบ่เขียด
เพชรบ้านแพงเพิ่นอยู่ไกลหมองเจหมูอยู่นะคะอยู่ใกล้อุดร
เออ จะ ผู้คุมเครื่องเสียงผู้คุมใหม่นะครับขอบคุณ
โม
พี่หนวดนะครับพี่หนวดเป็นผู้คุมกราฟิก
เลยตามตามมานะคะมื้อนี้ก็ชิด
ภายใต้การคุมของป๋าอำนาจ
แต่เขาบ่ได้พี่น้อง
นะครับเบิ้งกราฟิกบนเวที
อัญญาไปค่ะอัญญาหอดถนน
เออพี่โมเป็นผู้ลงกราฟิกให้
อัญญาเลยนะคะ
ส่วนแสงที่พี่น้องเห็นนะครับที่นี่
อ่าคนหลายค่ะ เมืองรถคันนี้เขามา
อาจารย์เบนซ์เป็นคนดูแล ภายใต้การ
คนเยอะมากค่ะพี่น้อง
ดูแลของเสียแดงนะครับผู้เบิ่งแย่งอยู่นี่นะครับ
เดี๋ยวมืออื่นก็สิตามไปค่ะหนองบัวลำพู
อ่ะ บอกยังกันทั้งที่เหมือนเป็นลูกสาวเรา
นนสังอำเภอนนสังเดี๋ยวเจมูตามไปจะเป็นเว้นเลยเพราะว่า
ทางอร่อยดีเป็นแน่ คลึกครื้นกันเอาเปิดแล้วบัดที่นี่เมื่อกี้เปิดไปแล้วใครที่เข้ามาทีหลังนะครับเฝ้าเอาพี่น้องครับที่เก็บของหนีแล้วบัดนี้นี่พี่น้องภูมิแล้วลูกสาวขอยืนที่ทางนี้บัดนี้นี่ซื้อกะทิสดนะครับตราอร่อยดีครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับทันทีแก้วน้ำสวยๆฟรีหนึ่งใบ
ปักหลักบ่ได้เลยมันนี่ ปักบ่ได้ เออสุดยอด ไปพี่น้อง
หรือจะร่วมลุ้นโชคผู้ใดจกทองคำก่อนนั้นออกได้บัดนี้นี่แจกฟรีคือกันกับแก้วนะลองเบิ้งได้พี่น้องครับผู้ใดมีความสามารถโจกเอาทองคำออกจากคู่นั้นได้ร่วมเล่นเกมนะครับหรือ
เขาบ่ได้ เดี๋ยวเจมูพยายามย่างไปนะพี่น้อง พยายามย่างขอโทษค่ะแม่โทษค่ะ
นางอยู่ทางนั้นคือนาง ไม่คือนางอยู่ไกลๆไอ้สกีก็บ่กินหันไปกินนะครับครับ
แม่เขาบ่ได้เลยพี่น้อง
กับกะทิสดแท้ตราอร่อยดี เอ่อ ผสม อยู่ในส่วนผสมของไอศครีมอร่อยอร่อยนั่น แจกฟรีนะพี่น้องแจกฟรีอยู่หัน ยังไปเอาให้เนี่ยผู้ใดผู้ท่านกินหรือลูกหลานผู้ใดนั่งอยู่ทางหน้าผู้ท่านได้ยินนั่งอยู่ทางกลางยางมาพี่ละเอื้อยแล้วยืนคุยเปิ้นเวินอยู่ทางพี่เออมารับเอาไอศครีมฟรีแจกหมดเราจะรื้อของทันที <laughs> ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับเออรวยลุ้นนะครับรวยลุ้นสิบล้านปีนี้แจกนะครับแจกแจกพูดละรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับแจกทองคำเออเพียงแต่ท่านซื้อกะทิสดแท้ตราอร่อยดีตามร้านค้าร้านขายทุกๆร้าน
อัญญาอัญญาพี่น้องอัญญา เขาบ่ได้เลย เต็มเอียดทั้งขาแม่บ่ได้เลยพี่น้อง
ร้านสะดวกซื้อทุกหม่องทุกท่านครับแล้วฉีกสติกเกอร์ตรงที่มีคำว่า
อัญญาเบียดไปเพิ่นด่าแน่นอน
รวยลุ้นสิบล้านเหรอพี่น้องครับเออพี่น้องเขียนซื้อที่อยู่ส่งตู้ปอนอตามข่างกล้องนั่นไป เออพี่น้องเขียนซื้อที่อยู่แล้วไปลุ้นรับโชคลุ้นทองคำกัน
โคตรหลายค่ะ
ทองคำแท้ๆครับพี่น้องครับเออที่รายการดวลเพลงชิงทุน
หลายทุกมุมเลยบ่ได้หลายทางเดียวหลายทุก
เอาไงไปกินไอศครีมไปแน่ครับพ่อเหมือนพ่อฮือหนีได้เนี่ยพี่น้องกันแง่พี่น้องที่นี่เนี่ย
แมนเพิ่นบอกไปกินไอติม
เอามาแจกฟรีครับพี่น้องครับส่วนกะทิสดกะทิสดท่านซื้อได้นะครับวันนี้ก็ซื้อกับพ่อมาแต่ถ้าท่านซื้อครบร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราแจกแก้วน้ำ
โอ้คนหลายค่ะเขาบ่ได้เลย สงสัยต้องไปยืนมุดถนนแล้วก็ซุ่มซุ่มถ่ายเอา คนหลายค่ะ
หรือใครคิดว่าตัวเองมีฝีมือดีลองเล่นเกมไปงัดเอาทองคำออกจากตู้
คนเยอะมากค่ะ เขาบ่ได้เข้าไปผู้ใดบ่มีคือตรงที่มีหมอว่าล่ะตรงมียาดมมันสั่นบ่ได้บ่ไหวเลย
กระจกออกให้ได้พวกนั้นเอา แจกคือกันครับพี่น้องครับเออผู้ใดมีความสามารถเอาทองคำออกมาได้อยู่นี่
เพราะว่า คนหลายค่ะเดี๋ยวพยายามไปเบิ่งทางนี้
อ่ะหันไปอีกที่หนึ่ง กับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับบุญบูญงานสีเหลืองๆมาที่นี่
ต้องพกยาดมนะพี่น้องเด้อคนหลายแฮง
ลงบูญบ่ได้หลายมือนี้นะครับพร้อมแล้วใช่ไหมนะตุ้นตุ้มหล่อสาวสวย
นะคะ
พร้อมแล้ว
บรรยากาศ
อันนั้นเป็นการรุ่นเล่นเกมมาที่นี่นะครับไปเล่นเกมไปแน่เลยสิเก็บของหนีขึ้นกันได้นั่นก็ได้
อาญะอาญะ
กับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับเพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์แล้วไป add ไลน์
ฝั่งนี้ก็มีเป็น
เออไปแลกไล่กันกับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งพนักงานของเฮาหลังจากแลกไลน์เสร็จท่านจะได้ห่วงแบบที่นี่
เอ่อน่าจะเป็น โต๊ะจีน ของเนี่ยค่ะ
บนห่วงอนามัยเด้
พระเจ้าซอเอ
ห่วงโยนไปร่วมเล่นเกมนั่นนะครับจับในห่วงปั๊บโยนของขวดเอ็มร้อยห้าสิบนั่นปั๊บเนี่ยการที่เราโยนเขาหาห่วงรับทันทีเสื้อยืดสวยๆ
นี่เพิ่นเป็นโต๊ะจีนนะพี่น้อง ที่หมูพายางมาเบิ่งฝั่งนี้เมื่อกี้คนหลายค่ะ
เหลือให้ดี
หายใจบ่ออกว่าสิได้ไปหาซื้อยาดม
เอ็มร้อยห้าสิบฟรีหนึ่งตัว
แออัดคัก
แต่ถ้าพวกเขาได้ซื้อ
พี่น้องเอ้ยเต็มลานจนล้นออกมาถนนเลยบ่ได้เว้านี่เลย
แจกของฟรีหนึ่งครับ มีแต่แจกกับแจกเขาก็เลยมาขายเพราะฉะนั้นไปไหนนะครับไปเล่นเกมไปแน่สิเด็กหนีอะไรนี่
บุญ หลาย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 ค่ะ
เออว่าเวลาเวลาแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับที่จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วอีกเล็กน้อยนะครับประมาณ
หมองหันน่ะออเลยแบบว่าแบบ บ่ได้อ่ะ มีภาพยางกลับไปเบิ่ง แต่ใครอยู่ว่าเครื่องเสียงมันแบบว่าเสียงเสียงเฮามันแบบ
สองทุ่มสี่สิบห้านะครับทางคณะกรรมการ ทางเจ้าภาพเพิ่นได้ขึ้น
เสียงเฮามันดังอยู่แล้วนะพี่น้องเลยบ่ต้องบ่ซีเรียสยืนอยู่
เวทีเพื่อที่สิได้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน
แก่ใดก็ได้ยิน แต่ว่าอาจสิบ่เห็นหน้าเวทีจักหน่อย
และก็แจ้งกติกา ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเข้ามาครับพี่แม่มองบวกกันว่าถ้ามีผู้ใดนั่งได้เข้ามาครับเข้ามา
นะคะ
ควงเอากันได้เพียงบอกผู้บวกกันก็ได้เออควงเอาพี่เอาน้องจะควงมาทั้งข่อยมาข่อยพวกไปดิ
พี่หมอว่าเป็นพ่อพี่น้องมาดิ <laughs> แน่นอน
พูดอะควงพี่น้องไปทั้งหมดทั้งหมดอะ มีเก้าอี้เอาถือไม้นะครับถือไม้มานั่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่เจอ
ในตรงนี้ที่จริงจะพาเพื่อนปั๊บไว้เมื่อไหร่
พี่หมอพี่หมอเจอพี่น้องเจอพี่น้อง
สร้างหัวใจจะที่เด่นกัน
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน
บุญบังไฟไปยังเหรียญตัวเนาะ
มารอรับน้องทางเข้า
เออโอ้ไม่คนเยอะมากหนูเพิ่งมาถึงมาฝั่งนู้นแล้วจะเดินไปฝั่งนู้น
นางมันเจ็บๆนางก็ผู้ใดเปรียบ ไม่บอก กินของแรกไปเนาะคือมาตะเวนเนี่ยเราผู้ใดก็ได้
เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาเจอกัน เจอพี่น้องค่ะเมื่อกี้
ขอบคุณครับขอบคุณดูแลเชียร์แรงใจนะครับสถานที่ก็ถือว่ากว้างอยู่เมื่อนี้นะครับสถานที่ก็กว้างอยู่
ไป พี่ต่อแม่แม่ค่ะพี่ต่อพี่ต่อ
นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แกไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน
จากทางสภ.
เลยเลยทักทายแหละออกมาเดี๋ยวเป็น
ภูเวียง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ส
คุยกับแฟนคลับนะคะ
ชรบ นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ชรบอปพรโซนทั้งพุ่นนะครับในทางบ้านเจ้าภาพ
เพิ่นเอาเก้าอี้มาพร้อมเด้อสงสัยบ่มีหมองนางค่ะพี่ต่อ
อำนวยความสะดวกขอบคุณเจ้าภาพที่ดีแต่เดินทางมาหอดมาถึงครับ เลี้ยงบ่รับบ่สัญญาบ่รับหิวบ่หิวหามาสู่กินเมื่อสั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออเอาต้องขอบคุณขอบคุณครับนี่แหละเพิ่นได้ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งคุณอาจจะซุ่มได้ตรงกลาง
ได้บุญได้กุศลอีหลีอันพี่น้องได้อยู่ได้กินนั่น
ตรงกลางเจหมูย่างแล้วก็ อาจจะยืนอยู่นั่นก็อาจจะซุ่มเบิ่งเวทีได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นความสุขของท่านเจ้าภาพเพิ่น
แต่ว่ายังมาทางข้างนี่เหลียวบ่เห็นเลย
นะครับและเพิ่นก็ได้บุญได้กุศลนำ
แต่ว่าเสียงชัดดี
ผู้สาวที่อยู่รอหันไปกินได้เป็นที่ก็ได้รู้อยู่ด้านหลังนั่นแหม่
แม่นปะค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนฉากเรื่อยนะพี่น้องเพิ่นจะเปลี่ยนฉากได้
กินให้แน่อยู่หันก็ได้เห็นว่าจะยืนเสืออยู่ไหล
สำหรับผู้ใดที่บ่มักฉากนี้นะว่า
ลุกลุกไปเอาไว้เจ้าบาทได้แม่หนุ่มไปเจ้าบาทเลยเมื่อในผู้ค้าได้เก็บล้านนี้ปะ
เดี๋ยว รับประกันเลยว่ามื้อนี้เบิดขึ้นฉากเปลี่ยนแน่นอนค่ะ แต่ละศิลปินแต่ละคนออกก็จะมีฉากใหม่มาเรื่อยๆ
เออหยุมซอยกันหยุมซอยกัน
นี่อันนี้ spoil ก่อน
ลูกสาวคอยอยาก หยัก
ไอ้บอกฟังก่อนนะ
กันนั่นนะ
สำหรับที่ผู้ใดบ่ได้ติดตาม
เออ ฮะไปนะครับแจกฟรีนะครับส่วนบูธเอ็มร้อยห้าสิบ
หรือกำลังมาเบิ่งครั้งแรกอะค่ะมื้อนี้เพิ่น
เราเพียงแต่ท่าน
จะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆอันนี้เป็นฉากที่เพิ่นเปิดโชว์ซื่อค่ะพี่น้อง
ไป แลกลายนะครับแลกลายกับทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบเราก็จะแจกหมวกให้ท่านนะครับเพื่อลุ้นเล่นเกม
ไปมิกนี่นี่นี่มิกอยู่นี่ เดี๋ยวรถเพิ่นแล่นหลายอยู่
เอา ปกติเราก็สิบอกว่าหน้างานคุณบุญคอยผู้ให้แล้วก็ออกไป
นี่มิกอยู่นี่
อยู่ผู้เดียวลูกสาวก็ท่านมาอ่อน เออเอาพี่มอสเพื่อไม่เป็นการเงียบพี่มอสมีเพลงฝากเพลงใหม่ ให้ระเบิดอินดี้เรคคอร์ดเปิดจังน้อยแน่ เปิดให้พี่น้องได้ฟังนะครับอ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอายับเอากันเด้อยับเอากันเด้ออยู่หลายๆแล้วว่ามันวันคอนเสิร์ตแล้วหนีเมียเบิดเด้
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เขามาเบิ่งใหม่ครับ
คันได้มากแล้วคันได้ปูสารหาของนางเลยที่ต้องการจนแจ้งเด้อ
<laughs> คนหลายอีหลีคนหลายอีหลี
โดนโดนจะมีโอกาสมายามพี่ยามน้องครับวันพรุ่งนี้
อุ้ยใกล้สิฮอดแล้วครับโอ้แม่นบ่ค่ะแม่นบ่ค่ะ น้องจะไปเดี๋ยวนี้เขารออยู่นี่
เราเดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลครับไปพ่อพี่พ่อน้องอยู่ทาง
แต่ว่ารถ เข้าบ่ได้อะพี่น้อง
บ้านโนนสังตำบลโนนสังครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ตอนนี้เจหมูอยู่หมองนี่นะคะหมองมิก
มืออื่น
คนหลายค่ะ
บ่ไก่บ่ไก่หย่อนปีนี้ครับ
นี่
เมื่อขึ้นเรียนอยู่ที่อำเภอคง
เพิ่นเขาว่าอยู่ย้าบอกว่ามันสิสวยต่อ
คนหลายก็นี่สามเท่าพี่น้องครับงานบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท เจ้าภาพเพิ่นจ้างเจ้าภาพ พลังพลัง พลังจ้างแต่ว่าให้ ผู้ใหญ่บ้านกับหลวงพ่อเพิ่นมาออกผ่าเอาได้เงินบ่เป็นล้านกว่าอยู่ที่พี่น้อง
รถตำรวจค่ะพี่น้อง
นะครับแต่ว่าเจ้าภาพของ ทาง งานเฮามื้อนี้เราใจใหญ่อยู่แล้วนะครับจัดฟรีให้พี่น้องได้เบิ่งซึ่งสาวน้อยแพงไปเล่นบ่งไหนบ่เคยพองานฟรีหลายโดนเติบบ่ได้พี่น้องนะครับค่าใช้จ่ายก็บ่น้อยนี่ก็ถือว่าทางเจ้าภาพเพิ่นนี่
นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยว
ม
เจโมีจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะนี่
กำลัง